ปิดเทอมแล้วอ่ะจะไปเล่นไหนดี ไปตกปลาไหม
โอ้ดีๆพี่ แต่ว่ายังไม่มีเบ็ดเลย
งั้นก็ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
อืมก็ได้ ไปมาร์ค จะไปไหนอ่ะไปเล่นด้วยกันไหม
อ๋อ เราจะไปเล่นน้ำอยู่สระว่ายน้ำอ่ะสระกว้างกว้างน้ำใสใส อย่างพวกนายก็คงได้เล่นแต่น้ำคลอง ปิงเยอะเยอะเหม็นขี้ควายไปแล้วนะ เฮ้ยลูกพี่ทำไมเขาขี้โม้จังเลยล่ะ
ให้ได้เล่นสระน้ำแค่นี้ทำเป็นคุย
อืมไม่เป็นไรหรอกปะ
ไปซื้อขนมก็ไม่ได้ ขอตังค์แม่ก็ไม่สักบาท
เราก็เหมือนกันขอตังค์แม่ก็ไม่ได้ พี่รถตีมาอยากกินจังเลย
จะกินได้ไง ตังค์เราก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อให้ปะ เอ็มนะครับ
เอาอะไรบ้างครับ
เอานี่ครับ
อะไร
เผือกครับ
ไหน
นี่ครับ เดี๋ยวเราซื้อให้พวกนายเอง เอาครับ
เผือกใช่ไหม
ครับเผือกอีกสองอันครับ
อ้าว
เอาครับ ครับ
อร่อยมากเลย กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย เหลือแต่ไม้
ขอบคุณพี่นะที่ซื้อไอติมให้กิน
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
เดี๋ยวครั้งหน้าผมซื้อไอติมให้เลย5 ไม้
แกพูดเองนะ
นั้นเอา2 ไม้พอเดี๋ยวตังค์จะหมด
ข้าวหอมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพี่เช็ดตัวให้ ตัวยังร้อนอยู่เลยปวดหัวไหม งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อยาให้ก็ได้
พี่มีตังค์เหรอคะ
ไปขอยาเขาเขาจะให้ไหมนะ
อืม
พ่อมาจากไหนอ่ะ
ทำไมพอดทำหน้าเศร้าๆเป็นอะไรหรือเปล่าเราไปถามไหม พอด เป็นอะไรทำไมทำหน้าเศร้า
น้องเราไม่สบายน่ะ ไม่มีเงินซื้อยาให้น้องเรากิน
ๆเอาของเราไปก่อนสิ
มันจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อนกันก็ต้องช่วยกัน
ขอบคุณนะ งั้นถ้าเรามีเดี๋ยวเราเอามาให้นะ
อืม
ข้าวหอมกินยานะ
ค่ะ
กินน้ำกินน้ำ
พี่เอาเงินมาจากไหนซื้อยา
เพื่อนพี่เอาให้
ทำไมใจดีจังเลย
ใช่พวกเขามีน้ำใจกับพี่มากเลย
ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วคะ อ๋อ เดี๋ยวกำลังเข้าไป อยู่ตรงไหนนะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ อ๋อนี่ค่ะ
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ใครอะ กระเป๋าตังค์ใครอะ
ไหนลองเปิดดูซิมีตังค์ไหม
โอ้ อย่างนี้เราเอาไปเล่นสระว่ายน้ำกันดีไหม
ถ้าเราเอาเงินไป เจ้าของกระเป๋าคงเดือดร้อนแน่เลย
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
งั้นเราเอากระเป๋าตังค์ไปคืนเขากันดีกว่า ไป
หล่นหายตรงไหนนะ
ขอโทษนะครับ อันนี้ใช่กระเป๋าตังค์คุณไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ เห็นที่ไหนคะ
ตรงนู้นครับผมเจอ
ขอบใจมากเลยนะ เนี่ยถ้าไม่ได้นี่ฉันแย่แน่ๆเลย อันนี้หนูน้ำใจเล็กๆน้อย
โอ้1,000เลยเหรอ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนครับ
ๆเป็นเด็กดีจังเลย อ่ะ ที่มีบัตรสระว่ายน้ำไปเล่นฟรีได้ทุกคนเลยนะ
ว่ายน้ำฟรี
งั้นพวกผมขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้ โหสระว่ายน้ำใหญ่มาก
อยากเล่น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 
อยากเล่นไหมอยากเล่นอยากเล่นไหม
พวกนายมีเงินมาเล่นสระว่ายน้ำด้วยเหรอ
เราเป็นคนดีแล้วได้บัตรฟรีมาเล่นน้ำเว้ย เราพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
1 2 ไป โอ้ยสนุกมากเลย มีคนจมน้ำเฮ้ย เราไปช่วยเลย เป็นไรไหมเป็นไรไหมเป็นไรไหม
ขอบใจนายมากนะที่มาช่วยเรา
ไม่เป็นไรต่อไปนายก็ระวังหน่อยละกัน ปะเราสอนว่ายน้ำเองปะ เล่นน้ำสนุกเนาะ นายว่ายท่าอะไรอ่ะ
ท่าผีเสื้อ
แล้วนายล่ะท่าหมา เป็นหมาหรือเปล่า
พวกนายเราขอบคุณนะที่ช่วยเราเราซื้อขนมมาฝากด้วย
จริงเหรอจริงเหรอ
อ่ะนี่ เราขอโทษนะที่พูดไม่ดีกับพวกนาย
ไม่เป็นไรหรอกเราไปกินขนมแล้วไปเล่นน้ำกันเถอะ
การเป็นคนรู้จักเห็นใจผู้อื่น ช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจ คนคนนั้นถือว่าเป็นคนที่มีน้ำใจงดงาม น้องๆทุกคน ต้องมีน้ำใจ ให้กับผู้อื่น แล้วผู้อื่น จะรักและหวังดีกับเรานะครับ